สวัสดีทุกๆคนนะครับในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งกันในเกม BleachBraveSouls นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมารีวิวตัวละครอย่างฮิซึกายะโทชิโร่นะครับในเวอร์ชันวิถีมารเนาะก็ตัวละครตัวนี้ไม่ใช่ตัวละคร limited ตัวละครพิเศษแต่อย่างใดนะครับเป็นตัวละครปกติธรรมดาทั่วไปเลยที่สามารถออกจากตัวฟรีได้ออกจากการร่วมตู้ได้นะครับในปัจจุบันเนี่ยตัวละครเขาก็ยังไม่ได้เก่านะครับต้องบอกว่ายังไม่ใช่ตัวละครเก่าเนาะคุณอาจจะเห็นว่า อาจจะมีการเอาฮิซึกายะไปร่วมแจมในตู้บางตู้ นะครับเพราะว่าตัวละครเขาเนี่ยถือว่ายังไม่ได้เก่าขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเพิ่งมาได้ยังไม่น่าถึงครึ่งปีเลยครับอาจจะถึงแล้วนะอาจจะถึงครึ่งปีแล้วแต่ยังไม่ถึงปีหนึ่งนะครับยังไม่ถึงปีหนึ่งคือมันไม่ได้เก่าขนาดนั้นนะสำหรับฮิซึกายะนะผมจำได้ว่าราวๆประมาณครึ่งปีได้มั้งสำหรับตัวละครตัวนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวเขากันว่าตัวละครตัวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มจากดูข้อมูลตัวละครกันเลย
ついてこい。
สำหรับฮิซึกายะโทชิโร่นะครับเขาเป็นเผ่ายมทูตแล้วก็หัวหน้าหน่วยในเวอร์ชันนี้เนี่ยเขามาในรูปแบบตัวละครสีม่วงหรือเรียกว่าธาตุจิตนะครับแล้วก็แน่นอนยังคงเป็นสาย skill นะครับฮิซึกายะไม่เคยออกสายอื่นยกเว้นสาย skill เลยนะเราจะเห็นได้แบบสาย skill อย่างเดียวเลยนะผมยังไม่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะยังไม่เห็นสายโจมตีปกติเลย นะครับ ซึ่ง SP ของเขาเนี่ยที่เลเวล200 อยู่ที่ 843 หน่วยนะครับ843 หน่วยถือว่าสูงใช้ได้เลยนะครับสูงใช้ได้เลย843 หน่วยเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นผู้สังหาร ควิมซี่นะครับก็ killer ควิมซี่แรงขึ้นตีควิมซี่แรงขึ้นก็เป็นสังหารเผ่าที่แบบหายากหน่อย คุณอาจจะได้ใช้ในเรื่องของ หอคอยนะครับเพราะว่าหอคอยบางอันเนี่ยเขาให้ใช้สังหารควิมซี่คุณอาจจะได้ใช้ฮิซึกายะนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีในการสังหารเผ่าแปลกๆหน่อย ส่วนในเรื่องของคัมภีร์ผมแนะนำให้ขึ้นต้นด้วย SP ตามด้วยคิแล้วก็ปิดท้ายด้วย SP สำหรับคนที่ อัพมาใช้นะแต่ใครที่อัพเอาไว้ลิงก์เหมือนผม ผมต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยทำคัมภีร์มาเพื่อที่จะอัพมาไว้ ใส่เป็นลิงก์อย่างเดียวเลยนะครับถ้าคุณจะอัพมาใส่เป็นลิงก์อย่างเดียวคิให้เป็นตัวเลือกสุดท้ายนะครับเพราะว่าเวลาคุณทำน้ำหอมเนี่ยค่าของคิเนี่ยมันจะไม่มาช่วยในเรื่องของค่าพลังนะครับน้ำหอมมันจะไม่ได้ค่าพลัง FCS นะครับจำเอาไว้เพราะฉะนั้นตัวละครที่คุณจะมาทำลิงก์อย่างเดียวแบบผมเนี่ย ที่ผมหยิบทิสกยะมาเนี่ยคือเอามาลิงก์อย่างเดียวผมจะไม่ทำคีให้เขาผมจะไปทำช่องที่5เลยนะครับส่วนลิงก์ของเขาถ้าผมถึงบอกว่า คุณอาจจะเล่นแบบผมที่ไม่เอาเป็นใช้ตัวหลักใช้แค่ลิงก์อย่างเดียวอย่างผมเนี่ยผมใช้ลิงก์อย่างเดียวเพราะว่าลิงก์เขาดีลิงก์เขาคือ drop หยาดน้ำ 30% นะครับสำหรับดับหยาดน้ำสีส้ม ถ้าคุณเอาฮิซึกายะไปลงดันที่ drop หยาดน้ำสีส้ม อะไรก็ได้ที่มัน drop หยาดน้ำสีส้ม คุณจะได้ drop เพิ่ม 30% นะครับ พวกดัน ต่างๆนะ พวก raid boss ดันหยาดน้ำอะไรพวกนี้ คุณได้เพิ่มเลย 30% นะครับ คุณจะเอาไปเล่นเองก็ได้ หรือจะเอาไปลิงก์ก็ได้นะ ก็ตามที่ผมบอกเลยว่าผมถึงได้ปั้นเขาเพื่อเอามาลิงก์อย่างเดียว ไม่ได้เอาไปเล่นเอง ผมจะเอาไปใส่กับตัวละครที่แบบมันมี drop หยาดน้ำอยู่แล้ว จะได้เพิ่มเป็น 60% อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนในเรื่องของ ability คุณสมบัติท่าโจมตีของเขานะครับ passive ต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาเริ่มจากคุณสมบัติท่าโจมตีก่อน จะสังเกตได้ว่าท่าโจมตีของเขาเนี่ยเป็นรูปแบบสีน้ำเงินก็คือโจมตีระยะไกลนะครับ ตามที่ผมบอกว่าตู้นี้เนี่ยเป็นตู้ที่แบบทุกคนใช้วิถีมารนะซุยฟงฮิซึกายะแล้วก็อุคิเกะ เนี่ยคือโจมตีระยะไกลหมดเลยนะครับ ใช้วิถีมารหมดเลย แล้วจะเห็นได้ว่าฮิซึกายะเนี่ยมีสถานะผิดปกติที่แตกต่างกันเยอะมากนะครับ การโจมตีปกติ skill 2 และ skill 3 จะเป็นการติดสถานะเผาไหม้นะหรือว่าติดไฟไหม้นั่นแหละนะครับ คนที่ติดเผาไหม้เนี่ยจะถูกลดเลือดตลอดเวลา ส่วน skill 1ช็อต ช็อตเนี่ยตามตรงตัวเลยครับ อีกฝ่ายติดช็อตก็จะติดแบบขยับเขยื้อนไม่ได้ก็จะช็อตจึกๆๆอยู่ตรงนั้น ส่วนถ้าไม่ตายติดทั้งไฟไหม้แล้วก็ติดทั้งน้ำแข็ง ก็คืออีกฝ่ายขยับเขยื้อนไม่ได้ น้ำแข็งก็เหมือนช็อตนั่นแหละครับแค่เป็นน้ำแข็งขยับเขยื้อนไม่ได้แล้วก็ โดนไฟไหม้ไปด้วยแปลกดีเนาะทั้งไฟไหม้แล้วก็แข็งตกลง จะร้อนหรือจะหนาว <laughs> อันนี้แปลกดีนะครับ ส่วน passive ที่เขาได้รับนะสำหรับฮิซึกายะฟื้นฟูเลือด 20%เมื่อเข้า field ทั้งทีมและปาร์ตี้ เมื่อคุณเล่นด่านที่มันเป็น field ยาวนะครับ ที่มันมีหลาย หลายด่านนะครับ มันจะเพิ่มเลือดคุณเมื่อคุณผ่านฉากนั่นแหละ ทั้งทีมเลย 20%ฮิซึกายะไม่ติดแช่แข็งเองด้วย 100%นะ สมกับเป็นผู้ใช้น้ำแข็งนะครับ ไม่ติดน้ำแข็งเอง ปกติฮิซึกายะนี่ แทบไม่กันแข็งเลยนะครับ แปลกมากเป็นตัวละครน้ำแข็งที่ไม่กันแข็งนะ ยกเลิกการ์ดศัตรูตัวละครที่การ์ดการโจมตีระยะไกลไม่สามารถการ์ดการโจมตีของฮิซึกายะได้ ส่วน ability ที่เขาได้รับนะครับ เพิ่มความเสียหายโจมตีปกติ 20%แล้วก็ความเสียหายของ skill กับถ้าไม่ตาย เพิ่มอย่างละ 40%ที่คุณเห็นเป็น 56 คือได้จากลิงก์ที่สวมใส่นะครับ เลยเป็น 56 ปกติเขาให้แค่ 40% เท่านั้นนะครับ ability ต่อมานะครับเป็น ability ที่ใช้ได้ทั้งทีมเหมือนกัน ability นี้บอกว่าตัวละครสีม่วงหัวหน้าหน่วยทำความเสียหายใส่ตัวละครที่ติดสถานะผิดปกติแรงขึ้น 20%นะครับ ก็ เขากำหนดให้คุณต้องส่งผลกับแค่ตัวละครที่เป็นหัวหน้าหน่วยสีม่วงเท่านั้นนะ และก็ต้องโจมตีใส่ตัวละครที่ติดสถานะผิดปกติด้วย ถึงจะแรงขึ้น 20%มันจะ drop จาก ability ที่แบบกำหนดแค่สี แล้วก็ไม่ต้องกำหนดติดสถานะผิดปกตินะครับ ability ไอ้พวกนั้นมันจะทันสมัยกว่าไอ้นี้ค่อนข้างที่จะ ใช้ยากนิดนึงนะ ต้องบอกว่าใช้ลำบากไปนิดนึง เพราะว่าเขากำหนดว่าต้องเป็นสีม่วง ไอ้สีอะกำหนดอยู่แล้ว แต่ว่าต้องกำหนดเผ่าด้วย สีม่วงเผ่าหัวหน้าหน่วย และก็ต้องเป็นโจมตีใส่ตัวละครที่ติดสถานะผิดปกติด้วยนะครับ เพิ่มฮิตของ skill บวก1และเมื่ออีกฝ่ายติดสถานะผิดปกตินะครับติดเพิ่มเลย5วิทุกอย่าง อีกฝ่ายติดอะไรก็แล้วแต่นะติดเพิ่มเลย5วินะครับ ทีมปาร์ตี้ตัวละครสีม่วงหัวหน้าหน่วย มีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดสถานะผิดปกติง่ายขึ้น ทีมปาร์ตี้หัวหน้าหน่วยสีม่วงหัวหน้าหน่วยสีม่วงในปาร์ตี้ของเราเนี่ย สามารถเพิ่มโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดสถานะผิดปกติได้ง่ายขึ้นนะครับตรงตัวเลยแล้วก็เราไปเชิญบวก1นะครับจบไปแล้วสำหรับ ability จริงๆ ability ดูไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาเท่าไหร่ก็รู้สึกเฉยๆธรรมดาธรรมดานะครับลิงก์คือจุดขาย แต่คลิปรีวิวเราจะมารีวิวแค่ลิงก์อย่างเดียวไม่ได้เราต้องไปดูแบบของการเล่นด้วยเนาะเผื่อคุณชอบฮิซึกายะเผื่อเอาไปเล่นกันนะครับมาดูในเรื่องของอุปกรณ์กันอุปกรณ์ที่ผมแนะนำนะครับก็แน่นอนเป็นสาย skill คุณก็ล่อไปเลยพวกบวกพลังกดวิญญาณบวก SP บวกความแรงโจมตีแรงนะครับก็คือไอ้พวกความแรง skill นั่นแหละแต่ว่าผมจะใส่เป็น บอลแม่เหล็กไฟฟ้าเอาไว้ตีตัวละครมุดดินเพราะว่าดันที่ผมจะลงต่อไปนี้เนี่ย monster มันมุดดินนะครับมันน่ารำคาญก็เลยใส่บอล เอาไว้ตีมุดดินไปตัวลิงก์ ผมลืมไปว่าผมไม่ได้ทำน้ำหอมผมจะใส่ตรงสีทำไมก็ไม่รู้นะครับลิงก์เนี่ยผมแนะนำให้เอาเป็นลด cooldown นะไอ้นี่ผมไม่แก้ลิงก์ของผมละผมจัดไปแบบนี้แหละผมแนะนำเอาเป็นลด cooldown นะครับก็ตามนี้เลยถ้าคุณมีอะไรที่มัน ได้มากกว่าลด cooldown อย่างเช่นเนลเลียนเกิดใหม่จะได้ลด cooldown 14% แล้วก็ได้ความแรง skill 16% หรือว่าแชทที่ได้ลด cooldown 12% ได้ความแรง 25% เมื่อเลือดเต็มพวกนี้คุณใส่ไปได้นะครับแต่หลักๆผมอยากให้คุณเน้นเป็นลด cooldown ถ้าเกิดมันมีเพิ่มเติมคุณก็ใส่เพิ่มเติมไปที่แบบมันได้ทั้งลด cooldown ได้ทั้งความแรงอะไรพวกนี้คุณสามารถยัดเพิ่มเติมไปได้เลยนะครับ มาดูในเรื่องของ ability น้ำหอมกันถ้าเกิดคุณชอบแบบว่าพี่ผมชื่นชอบฮิซึกายะผมอยากเอาไปเล่นมี ability น้ำหอมไหนที่ผมแนะนำมาเดี๋ยวเรามาแนะนำกัน ability น้ำหอมที่ผมแนะนำนะครับก็แนะนำเป็นเลือดเต็มเลือดเต็มนี้ผมแนะนำแทบทุกตัวแทบทุกสายเลยนะครับก็คือเลือดเต็มเนี่ยมันได้ใช้เยอะมากนะเวลาคุณลงดาดในการเล่นปกติของคุณเนี่ยมันได้ใช้บ่อยๆมากเลยถ้าเกิดคุณเล่นจนชำนาญแล้วคุณแทบไม่เสียเลือดเลยก็มันส่งผลจริงๆนะครับเพียงแค่คุณเลือดเต็มคุณได้ความแรง skill เพิ่มขึ้น 25% แล้วก็อีกอันหนึ่งผมแนะนำเป็น ลดเกราะถ้าเกิดคุณจะเอาไปเล่นเล่นมือนะเอาเป็นลดเกราะก็ได้หรือ ผมไม่ได้เอาไปเล่นมือเอาไประเบิดขนาดนั้นผมอยากเอาไป combo ตัวเองคุณก็เอาไป combo ตัวเองก็ได้แต่ว่าฮิซึกายะเนี่ยมัน combo ตัวเองยากนิดนึงเพราะว่าตัวเขามีหลายสถานะมากเลยคุณต้องเลือกว่าจะเอาติดไฟติดแข็งติดอะไรซึ่งทางที่ดีเอาติดไฟไปแล้วกันนะครับเพราะว่า ถ้า combo ตัวเองเนี่ยผมรู้สึกติดไฟเยอะนะครับมีแค่ท่าหนึ่งที่ไม่ได้ติดไฟเนาะ ถ้าเกิดจะเอาเป็น combo เรื่องสถานะนะหรือคุณจะเอาเป็น dash ไกล dash ระยะเพิ่มตีมุดดินได้หมดนะครับจัดให้มันตรง concept คุณจัดให้มันตรงสไตล์ของคุณเนาะแต่ที่ผมพื้นฐานเลยที่ผมแนะนำคือเลือดเต็มนะครับที่เหลือคุณอยากได้อะไรแล้วแต่เลยถ้าเกิดคุณไม่ได้สนใจลดเกราะคุณไปสนใจอย่างอื่นได้หมดนะครับคุณจะเป็น drop คัง drop ศิลา dash ไกลอะไรพวกนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกคุณสามารถใช้ได้อยู่ที่ว่าคุณจะเอาไป อัพแล้วคุณจะไปเล่นแบบไหนให้มันตรงโจทย์คุณมากที่สุดนะครับตามที่บอกเลยว่าบางทีไม่ต้องเหมือนผมเป๊ะก็ได้ที่ผมแนะนำก็คือเลือดเต็มลดเกราะแต่ถ้าลดเกราะคุณไม่ได้ใช้ คุณก็ไปอย่างอื่นได้เช่นกันนะครับอยู่ที่สไตล์ของคุณเลย อ่ะจบไปสำหรับ ability ที่แนะนำไปแล้วเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันว่าฮิซึกายะเวอร์ชันนี้จะมีดีแค่ลิงก์อย่างเดียวหรือเปล่า gameplay นี้จะหมูหรือเปล่าจะอ่อนหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ แน่นอนปกติของการรีวิวช่องนี้นะครับเราก็จะมาลงในเรื่องของดันน้ำหอมเล็กกันนะครับลงน้ำหอมเล็กก่อนแล้วค่อยไปลงหยาดน้ำเพราะว่าน้ำหอมใหญ่ผมไม่ได้อัพมามันลงไม่ได้นะลงได้แค่น้ำหอมเล็กนะครับ ผมมาพูดเรื่องนิดนึงนะครับโมเดลผมว่าเท่ดีนะยืนมันอาจจะดูแข็งๆหน่อยแต่ผมรู้สึกว่ามันยืนดูดีอะดูมีมาดดีสำหรับฮิซึกายะนะครับส่วนเรื่องการโจมตีปกติ ก็ผมว่าโจมตีปกติค่อนข้างดูดีนะไม่ได้แย่นะครับมันก็ ไม่ได้ดูดีมากอะแต่ผมว่าก็ใช้ได้อยู่นะครับปล่อยวิธีนั้นปล่อยท่าอะไรก็ไม่รู้นะเป็น เหมือนพิซซ่า <laughs> เป็นจานบินไปข้างหน้านะครับส่วน skill มาดู skill หนึ่ง โอ้โห เอาใหม่ ค่อยๆดูกัน โอ้โห มันค่อยๆเลื่อนนะครับมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันพอเข็นไปได้อันนี้คือ monster มันบางด้วยมันก็เลยพอเข็นไปได้นะครับซึ่งถ้า monster มันอยู่ไกลนิดนึงนี่คือ skill หายเลย skill มันเก็บได้ไม่ครบถ้าเกิด monster มันอยู่ไกลนะแล้วตัวเขาไม่ค่อยแรงด้วยเนี่ยมันต้องปล่อยแบบใกล้ๆหน่อยนะครับถ้าความแรงคุณถึงมันก็โอเคนะแต่ผมเชื่อว่าบางจังหวะมันจะเก็บไม่หมดอย่างจังหวะนี้อ้าวหมดว่ะ <laughs> monster มันบางนะไอ้นี่ monster มันบางมันก็เลยเก็บหมดนะครับเนี่ยถ้าเกิดมันไกลไปหน่อยเห็นปะมันจะมีแบบนี้ด้วยที่แบบมันไกลไปมันจะเก็บไม่ครบนะครับไอ้นี่คือมีข้อเสียอยู่นะครับบางจังหวะถ้ามันไกลโอ้โห แล้ว skill หนึ่งเนี่ย monster เนี่ยถ้าเราปล่อยตอนใกล้มันจะยิ่งไถใช่ป่ะยิ่งไถยิ่งแรงซึ่ง มันไม่ สอดคล้องกับมันไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ปกติเพราะว่าสมมตินะ เมื่อกี้ที่ผมร้องโอ้โหอ่ะคือมันมี monster หนึ่งติดช็อตพอ monster มันติดช็อตแล้ว skill หนึ่งมันปล่อยอยู่มันไม่ไหลตามพอมันไม่ไหลตามมันไม่ตายครับ มันไม่ตาย สมมตินะไอตัวใหญ่เมื่อกี้ติดช็อตแล้ว skill มันไหลไปมันไหลทะลุตัวไปคือมันไม่โดน damage แล้วคือทำมา ขัดกับ สถานะผิดปกติตัวเองนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติมาถึงอีกฝ่ายติดช็อตเลยจึ๊กเนี่ยมันโดนไม่ครบแน่นอน นะครับไปดู skill 2บ้าง skill 2ผมค่อนข้างชอบนะแต่ว่าความกว้างอุ้ย เยี่ยมเลย นี่เห็นปะมันจะมีปัญหาแบบนี้เว้ยถ้าเกิดมันเก็บไม่หมดคือมันสั้นเกิน มันเก็บไม่หมดความแรงมันออกไม่ครบมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยเหมาะฮิซึกายะเท่าไหร่นะมันคือ skill เดียวกับอิจิโกะควิมซี่สีเขียวที่ผมทำการรีวิวไปนั่นแหละนะครับแต่ว่าไออิจิโกะตัวนั้นมันได้ความแรงมาช่วยฮิซึกายะผมไม่ได้ปั้นมาเลยด้วยนะครับมันก็เลยจะแบบเบาๆหน่อย ท่า3ทั้งจอคือโอเคนะครับท่า1เนี่ย ขาดความไกลนะครับความไกลไม่ค่อยเท่าไหร่ด้วยแล้วก็มันโดนไม่ครบนะครับมันขาดความแรงด้วยนะครับส่วนท่า2ผมชอบนะความไกลอะไรพวกนี้แต่ว่าความกว้าง ยังไม่ได้กว้างมากเท่าไหร่ถ้าเกิดเทียบกับท่าหนึ่งผมว่าท่าหนึ่งน่าจะกว้างกว่า เดี๋ยวลองดูหน่อย มันปล่อยไปนี้ฟึบส่วนท่าสอง ใกล้เคียงกันเนาะผมว่าใกล้เคียงกันแหละ ผมไม่มั่นใจนะแต่ดูจากตาเหมือนท่าหนึ่งจะกว้างกว่านิดๆซึ่งไอความนิดๆนี้ผมว่ามันส่งผลอยู่นะ เนี่ย เห็นปะ ไม่โดนตัวนี้ได้ไงเนี่ย ส่วนไอ้นี้ก็ขาดความไกล พอโดนไม่ครบไม่เต็มก็ไม่ตาย monster ก็ไม่ตายนะครับ อ่ะเจอบอส ถ้าไม่ตาย นั่นเฮียวรีมันรู้หรืองูเห่านะ
狙いは絶対に外さねえ。
โอ้โหอุบาทมาก เป็นถ้าไม่ตายที่อุบาทมากทุกคน ไม่เท่เลย คอมโมเดลกากมากอะเฮียวริมารุอะเหมือนงูอะไรก็ไม่รู้อะ
この程度か。ついてこい。
อ่ะมาลงหยาดน้ำกันต่อนะครับท่าหนึ่ง เห็นปะต้องปล่อยดีๆนะครับถ้าคุณเล็งไม่ดีเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกได้ว่ามันห่วยสะบัดนะครับ แต่ตัวผมเคยบอกไปแล้วว่าผมไม่ได้มีปัญหากับ skill แบบนี้มากเท่าไหร่นะครับยกเว้นไอ้จังหวะแบบเนี้ย <laughs> แต่โดยภาพรวมผมถือว่ามันก็ไม่ได้แย่เกินเหตุสำหรับผมนะผมยังมองว่ามันยังพอเข็นไปได้ ส่วนตัวผมยังมองว่ามันยังแบบพอเข็นไปได้ ผมเลยไม่ได้มองว่าแบบมันแย่สะบัดขนาดนั้น มันยังพอเข็นไปได้หน่อยอ้าวทมปุ๊บแม่งแตกเลย อ่ะเรียบร้อย จังหวะแบบเมื่อกี้คือจังหวะที่ไม่ดีนะครับจำไว้นะเนี่ยแบบเนี้ยถ้าเกิด monster มันกระจายเนี่ย skill คุณกากเลย ทำไมคุณเก็บไม่หมด เห็นไหมคุณเก็บไม่หมดต้องปล่อย skill 3แทน ไอ้จังหวะกว้างๆคุณต้องปล่อย skill 3แทนฮิซึกายะขาดความกว้างในเรื่อง skill 2ด้วยนะครับเนี่ยคุณดูนะ เห็นปะ skill 2ผมบอกว่าเป็น skill ที่ดีนะเว้ยแต่มันไม่กว้างอันนี้คือข้อเสียถ้าเกิดมันกว้างเนี่ยถ้าเกิดคุณเจอแบบเนี้ย monster มันกว้างๆแบบเนี้ยคุณต้องแบบไปรอลากมันแล้วไอ้นี่แบบโดนไม่เต็มก็ไม่ตายด้วยต้องไป up ของเพื่อเพิ่มความแรงขึ้นถ้ามัน up ของมันก็ ผมเข้าใจด้วยว่าถ้า up ของอ่ะมันมาช่วยอุดช่องว่างได้แต่ว่า บางตัวมันไม่ต้องเก่งแบบมันไม่ต้อง up มันก็เก็บหมดได้เข้าใจอ่ะอันนี้คือความแตกต่างของ skill ครับ บาง skill คือมันไม่ต้อง up มันก็ทำ damage ได้คงที่มันก็สามารถเก็บได้หมดไม่จำเป็นต้องแบบเนี้ยที่แบบ เฮ้ยคุณต้องไม่ up ก่อนนะมันถึงจะเก็บตัวนี้ได้ คือแบบบางตัวมันสามารถเก็บได้เลย มันไอ้แบบนั้นมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับไอ้นี้เลยเป็น skill ที่จะด้อยกว่า skill พวกนั้นแต่ถ้าเป็นแนววันนี้ skill 2โอเค นะครับเนี่ย skill 1คุณจะปล่อยใช้คุณต้องแบบเนี่ยต้องเล็งดีๆต้องให้ monster มันอยู่ ในลายที่มันดีอะนะในจังหวะที่มันดีแบบเนี้ย เนี่ยเห็นปะมันต้องแบบเนี้ยมันถึงจะเก็บหมดตัวละครที่มันออกนอกกรอบไปหน่อยคุณ monster มันดันโดดออกนอกกรอบไปหน่อยท่ามันก็เสียไปเลยสำหรับ skill 1นะครับ เนี่ยคุณต้องให้แบบมันเรียงลายดีๆซึ่งมันเสียเวลาเว้ยมันสู้แบบ สมมตินะ skill 2เป็นท่า1มันสู้ skill แบบนี้ไม่ได้เนี่ยแบบปุ๊บ ไม่ต้องเล็งให้ยาก บางตัวมันกว้างด้วยมันดีกว่าแน่นอน skill หนึ่งกว่านั้นนะครับ skill หนึ่งวันนี้มันจะมีขัดๆหน่อย มาดูโมเดล ไม่เดี๋ยวมาดูแอนิเมชันทำไมตายสุดเท่ของฮิซึกายะต่อนะครับ
波動の31釈迦砲。狙いは絶対に外さねえ。
ผมกล้าพูดเลยนะว่ามันเป็นโมเดลเป็นแอนิเมชันที่ดู กากมาก
波動の31釈迦砲。狙いは絶対に外さねえ。
อ๋อไอ้ลูกไฟที่เขาปล่อยนี่คือชักเกาโฮครับ คือโอ้โห ไอแอนิเมชันไม่ตายดูพี่ลึกกึกกือมากทุกคน
この程度か。基礎を大事にしろ。舐めてると痛い目見るぞ。
สำหรับฮิซึกายะโทชิโร่ในเวอร์ชันนี้นะครับต้องบอกกันเลยว่าลิงก์เขาคือจุดขายอันนี้ผมพูดถึงจุดขายก่อนเลยนะลิงก์เขาคือจุดขายลิงก์เขาคือของดีนะครับลิงก์เขาเนี่ยคุณไม่ต้องเอาตัวเขาไปลงเล่นเองตัวเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ gameplay ที่มันไม่ได้ดูดี นะครับอยู่ระดับที่กลางๆเลยในเรื่องของ gameplay เนาะแต่ว่า ลิงก์ของเขาเนี่ย มันเอามาขายตัวเขาได้แบบเยอะมาก คุณแทบไม่จำเป็นต้องเอาตัวเขาไปเล่นเลยคุณแค่ตัวเขาไปลิงก์ก็มีประโยชน์แล้วตัวเขาเหมือนตัวละครที่เป็นเครื่องประดับเอาไว้ใส่ลิงก์อย่างเดียว <laughs> ไอ้นี้คือของของเขามาขายที่เขาเอามาขายนะคือเขามาขายตรงนี้เลยจุดนี้คือทำให้ตัวละครตัวนี้มันดูดีนะครับแต่ถ้าเกิดเรามองในเรื่องของ gameplay เอา gameplay มาเกี่ยวต้องบอกเลยว่า gameplay ของเขาไม่ได้ดูดีตัวเขาก็อยู่ข้างๆกลางๆเลยนะครับ skill หนึ่งขาดความไกล damage มันเลยไม่ครบคุณต้องปล่อยคุณต้องเล็งปล่อยอารมณ์เหมือนอิจิโกะเขียวแต่อิจิโกะเขียวมันได้ความแรงมามันทำให้มัน smooth ขึ้นแต่ฮิซึกายะ คุณต้อง เล็งดีๆแล้วตัวเขาไม่ได้แรงขนาดนั้นคุณต้องเล็งดีๆในการปล่อยปล่อยปุ๊บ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 ไล่ไปนะครับซึ่งมันขาดความไกลด้วยตัวละครที่อยู่ไกลหน่อยโดนไม่ครบบางทีไม่โดนด้วยส่วนท่า2ไกลโอเคดีเป็นเส้นตรงดูดีแต่ว่าขาดความกว้างอาจจะไม่ได้แคบน่าเกลียดแต่มันมีติดเชื่อผมนะครับเพราะว่าบางที มันติด ไอ้นี่คำพูดติดปากนะคำว่าเชื่อผม นะครับไม่ได้มั่นหน้าแต่อะไรต้องขออภัยนะบางทีแบบคำพูดติดปาก มัน ท่าสองเนี่ย คุณเอาไปใช้มันจะมีบางจังหวะที่คุณติดผมเชื่อเลยว่ามันจะมีบางจังหวะที่แบบคุณรู้สึกแบบมันติด ส่วนตัวเนี่ยผมชอบ skill ที่แบบออกหนึ่ง skill แล้วมันเคลียร์หมด wave ถ้ามันออก skill หนึ่งแล้วมันเคลียร์หมดชุดไปเลยผมโอเคแต่บางจังหวะถ้าเกิดมันเคลียร์ไม่หมดและมันดันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นมากกว่าเหตุการณ์ที่มันเคลียร์หมดผมจะรู้สึกเลยว่า skill นั้นไม่โอเค นะครับส่วนของฮิซึกายะ มันต้องเล็งเว้ยบางทีคุณอาจจะต้องเดินทำ line up มันก่อน คุณต้องเดินให้ monster มันเรียงไปทิศทางคุณด้วยนะครับอารมณ์เหมือนใครที่เคยดูผมเล่นไลฟ์สดเวลาลงหอหรือ ทำไกด์ลงหอคอยคุณจะเห็นว่าบางทีผมเจอ monster ตัวละครที่แบบ skill มันเป็นแบบพวกฮิซึกายะผมจะไม่ได้มาถึงปล่อยเลยผมจะนั่งวิ่งไปหา monster ให้ monster มันขยื่นแล้วก็สร้าง line up ให้มันเป็นแถวตามที่เราจินตนาการนะครับอันนี้มันต้อง ผู้เล่นใหม่อาจ จะงงนิดนึงเพราะว่าผู้เล่นใหม่อาจจะยังไม่มีจินตนาการขนาดนั้นนะครับคุณต้องทำความเคยชินกับเกมไปสักพักหนึ่งก่อนคุณจะเข้าใจว่า จังหวะแบบนี้มันทำแบบนี้ได้ผมถึงได้บอกว่า skill นี้มันไม่ค่อยเป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่มากเท่าไหร่บางทีผู้เล่นใหม่อาจจะแบบเฮ้ยพี่แล้วยิ่งผู้เล่นใหม่แบบในยุคนี้ที่แบบ skill มันง่ายไปหมด มันจะแบบรู้สึกติดเลยนะครับแต่ส่วนตัวผมค่อนข้างชินผมเลยรู้สึกว่า skill นี้เนี่ย มันไม่ได้ดีหรอก ไอ้ท่าหนึ่งอันนี้พูดถึงท่าหนึ่งก่อนท่าสองด้วยท่าสองคือมันโอเคนะเว้ยส่วนตัวผมอะโอเคแต่ว่ามันขาดความกว้าง แต่ตัวผมยังมองว่ามันไม่ได้อยู่ในระดับที่ห่วยแตกนะครับผมยังไม่ถึงขนาด skill ที่ห่วยแตกแล้ว skill ที่ห่วยแตกของผมเป็นอะไรวะ skill ที่ห่วยแตกของผมคือ skill ที่แบบ มัน cancel ไม่ได้ มันช้า มันหวังผลไม่ได้ มันแทบหวังผลไม่ได้เลยในเรื่องของ จัดการเป็นกลุ่ม ยกตัวอย่างแบบ skill ที่แบบ ผลักจ๋าๆเลยผลักไปไกลเลยไอ้พวกนั้นผมแทบไม่ ผมไม่ชอบเลยอิจิโกะควิมซี่ฟ้าตัวอย่างนั้นเป็นต้น skill 2แบบอิจิโกะควิมซี่ฟ้าอะไรแบบนั้นเป็นต้น ซึ่งหลังๆคุณไม่ค่อยเห็นหรอก skill แบบนั้น นะครับ อย่างมากคุณเห็นที่มันแย่หน่อยก็อารมณ์เหมือนพวกฮิซึกายะที่แบบ ในยุคนี้อาจจะมองว่าแย่แต่ส่วนตัวผมตามที่ผมบอกผมไม่ได้รู้สึกว่ามันห่วยแตก พังพินาศขนาดนั้นมันยังพอใช้ได้แต่ถ้าเกิดถามว่า ถ้าเลือกได้ให้เป็น skill ที่ดีกว่านี้คุณเลือกไหมให้มันดูดีกว่านี้ผมก็เลือกให้มันดูดีกว่านี้เพราะตามที่บอกเลยว่าบางทีมันมีขัดนะครับแต่บางจังหวะมันก็สามารถเก็บได้หมดจริงนะบางจังหวะมันก็สามารถเก็บได้หมดจริงมันอาจจะเสียเวลากว่านะครับแต่ว่ามันตามที่บอกอ่ะมันสู้ skill ใหม่ๆไม่ได้ที่แบบมาถึงระเบิดไปเลยนะครับอันนี้คือเรื่องของ gameplay ไม่ได้เก่งมีท่า3ที่ดูดีสุดมันขาดหมดเลยท่า1มันขาดความไกลแล้วตัวเขาไม่ได้แรงด้วยนะครับท่า2เนี่ยเป็น skill ที่ผมไม่ค่อยอยากบอกว่ามันเฉยๆว่ะส่วนตัวผมมองว่ามันดี ไม่รู้นะว่าคนอื่นมองว่าดีหรือเปล่าแต่ตัวผมอยากให้ skill 2เป็น skill ที่ดีเว้ยเพราะผมรู้สึกว่า skill 2มันดีมันแค่ขาดความกว้าง มันขาดความกว้างผมอาจจะใช้คำว่านิดหน่อยแต่คำว่านิดหน่อยนั่นน่ะบางจังหวะ มันเก็บไม่หมด บางจังหวะมันมีติดจริง ถ้าเกิดคุณไม่ไปสร้าง line up ให้มันนะคุณไม่ไปทำให้ monster มันยืนเป็นแถว แบบ monster มันกระจายแล้วหลุดกรอบแล้วมันมีตัวกระโดดบางทีคุณจะเจอแบบ monster เจ้าปัญหาที่มันวิ่งเร็วอย่างพวกนินจา monster ที่มันพุ่งเร็วอย่างพวกตัวกระโดด monster ที่มันกลิ้งเร็วแบบไอโจจิอ่ะไม่ใช่โจจิดิมันเรียกอะไรวะไอตัวลูกกลิ้งอ่ะ ที่เป็น hollow อ่ะจินหมุนไปหมุนมา คุณจะมีปัญหาแล้วคุณจะต้องเสียถึง2 skill ในการเคลียร์มันชุดนั้น อันนั้นเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวเข้าใจอยู่นะครับเพราะว่าผมต้องการรี skill เร็วนะมันอาจจะทำให้คุณขาดตอนในการลื่นการเล่นไปบ้างนะหลังๆทำไมเริ่มด่าแล้ว หลังๆเหมือนบ่นนะมากกว่านะแต่เอาจริงๆคือนั่นคือปัญหาของมันนะครับผมก็ไม่ได้อยากบ่นเยอะนะครับแต่นั่นคือปัญหาของมันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงก็แล้วแต่ จุดขายเขาไม่ใช่ gameplay ไม่ใช่การละเล่น จุดขายของเขาคือ ลิงก์ที่มาพร้อมกับ drop หยาดน้ำ 30%คุณสามารถไปใส่ให้ตัวละครที่มี drop น้ำหอม หรือตัวละครที่ drop หยาดน้ำอยู่แล้วนะครับ ข้อควรระวังก็คือตามที่บอกเลยมัน drop หยาดน้ำสีส้ม 30% มันไม่ drop สีอื่น drop แค่สีส้มนะ raid boss ผมเคยเจอนะครับ ไปใส่ drop สีแดง เอาตัวนี้เนี่ยไปใส่มันไม่ drop พี่มัน drop แค่สีส้ม ability ไอหยาดน้ำลิงของเขาเนี่ยไม่ได้บอกว่า drop หยาดน้ำ 30%แต่เขาบอกว่า drop หยาดน้ำสีส้ม 30%เขามีสีด้วยนะครับไอ้นี้ก็ระวังกันหน่อยเนาะแล้วก็การออกแบบดูสวยไหมผมว่าก็ดูเท่ตามเขาตามสไตล์ของพี่ฮิซึกายะนะหล่อเหลาแล้วก็โมเดลแล้วก็ที่ผมเกลียดที่สุดเลยตัวนี้ แอนิเมชันไม้ตายครับมันดู กากมากอะแอนิเมชันไม้ตายมันดูกากๆกันไม่รู้แบบปล่อยงูบอกตัวอะไรอะไอ้มังกรน้ำแข็ง อันนี้ไม่เกี่ยวความเก่งหรอกความชอบส่วนตัวแต่ผมรู้สึกแบบ มันดูกาก แอนิเมชันไม้ตายนะครับอ่ะ ประมาณนี้เลยทุกๆคนนะครับถ้าเกิดชอบไม่ชอบยังไงก็บอกกันได้นะสำหรับการรีวิวฮิซึกายะโทชิโร่ตัวละครตัวนี้นะครับยังไงก็บอกกันได้นะครับถ้าเกิดชอบก็ฝากไว้ด้วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและใครที่ยังไม่ได้กด กระดิ่งแจ้งเตือน และไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอผมก็ฝากไว้ด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ต้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ